การประมูล สี่ จี คลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่เพิ่งจบไป ตอนนี้ สอง ผู้ชนะก็ได้นำเงินงวดแรกไปจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และการประมูลคลื่น เก้าร้อย ก็กำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ แต่ที่บอกกันว่าประมูล สี่ จี สี่ จี เนี่ยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เอาคลื่นไปทำเพียงแค่ สี่ จี ก็ได้ เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีของเราไปไกลยิ่งกว่า สี่ จี แล้ว แล้วก็อาจจะได้เห็น ห้า จี เร็วๆนี้ก็ได้ค่ะที่บอกว่าอาจจะไม่ได้เห็นแค่ สี่ จี หรือว่า lte กันเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ เทคโนโลยีของเรามาถึง lte Advanced หรือว่าเปรียบง่ายๆว่า สี่จุดห้า จี กันแล้วค่ะ ซึ่งเกาหลีใต้ก็ได้เริ่มใช้งานในเชิงพาณิชย์กันมาหลายปีแล้วด้วยค่ะ โอเปอเรเตอร์ของไทยที่เขาประมูลคลื่นกันไปเนี่ย ในประเทศไทยมีโอกาสไหมว่าโอเปอเรเตอร์เหล่านั้นเนี่ยเขาจะประมูลคลื่นไปเพื่อเอาไปทำ lte Advanced ด้วยค่ะ
ใบอนุญาตมีอายุ สิบแปด ปี เทคโนโลยี ห้า จี ก็จะมาประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบ อีก ห้าปี
อืม
สี่ จี เนี่ยก็คงจะต้องก้าวไปสู่ lte Advanced แน่นอน
อืม
ซึ่ง lte Advanced ก็คือการใช้คลื่นความถี่ที่หลากหลาย
อืม
ไม่ใช่แค่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แต่อาจจะมี
ค่ะ
เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งพันแปดร้อยเมกะเฮิรตซ์
อืม
สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ส่งคลื่นจากสายอากาศมาที่เครื่องของเรา เครื่องเดียวนี้แหละนะครับ
อืม ค่ะ
สมมุติว่าเรามีความเร็วอยู่ หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาที ถ้าเรามีอีก carrier หนึ่งวิ่งมาก็คูณเข้าไปสอง ก็เป็นสองเท่า
อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีการผสมผสานคลื่นที่มากกว่าหนึ่งความถี่ก็ได้
ถูกต้อง
เพื่อที่จะทำให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ
แบบนี้เนี่ยการประมูลขึ้น เก้าร้อย ที่กำลังจะเกิดขึ้นคาดว่าจะแข่งดุไหมคะ
ผมคิดว่าก็ดุพอสมควรในในความคิดของผมเพราะ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยผมไม่คิดว่าจะดุขนาดนี้ เก้าร้อย เป็นคลื่นที่น่าสนใจมีคุณสมบัติที่ดีอยู่อย่างนึงคือ ครอบคลุมพื้นที่ได้เยอะกว่า
ไปได้ไกลกว่า
และลงทุนน้อยกว่าในพื้นที่ที่เท่ากัน
อืม อืม
เพราะว่าคลื่นความถี่ต่ำกว่าจะส่งสัญญาณไปได้ไกล
อืม
เพราะฉะนั้น สาม จี เนี่ยเป็นการใช้ voice
ค่ะ
ใช้ data ผสมไปด้วยแต่สี่
อืม
จี เนี่ยมุ่งเน้นที่ Data Communication เป็นหลักในปัจจุบันนะครับ
อืม
สาม จี กับ สี่ จี มันจะไปด้วยกัน
ค่ะ
ดังนั้นเอง สี่ จี ได้กันไปแล้ว
อืม
คลื่นเก้าร้อย นี่ support สาม จี อย่าง เต็มรูปแบบ และเหมาะสมมาก
อื
เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจที่โอเปอเรเตอร์จะต้องคว้าเอาไว้
ม ใบอนุญาต หนึ่งพันแปดร้อย หรือว่าคลื่น เก้าร้อย ที่ประมูลกันนี้นะคะ เขาไม่ได้บังคับเอาไว้ค่ะว่าจะต้องเอาไปทำ สี่ จี เท่านั้น ดังนั้นโอเปอเรเตอร์ก็สามารถที่จะเอาไปทำ lte Advanced หรือว่า สี่จุดห้า จี หรือ ห้า จี ก็ได้ค่ะ